โอ้ ขอแท็กแฟนเก่า โอ้ ขอแท็กแฟนเก่าอยากถามข่าวเจ้าเป็นจังใด คนที่เจ้าตามไปเขาเบิ่งแงงดีบ่ลา อายยังห่วงใยอายยังคิดฮอดทุกเวลาถ้ากายมาแน่เด้อลา หากโพดอายโชว์หน้าวอ เปิดเฟซมือนี้มีภาพเตือนเฮาถ่ายคู่กันปีก่อนมือนั้นเฮาเซลฟี่โพดหวานหน้าวอหัวใจอ้ายเต้นตอนได้เห็นภาพโชว์หน้าจอถึงเจ้าทิมอ้ายแล้วน้อ แต่น้องหูบ่ยังคิดฮอดหลาย อยากทักเฟซไปถามไทยเบิ่งใจน้องลาแต่อายก็ยังบอกลาย่านว่าสิไปกวนใจอยากแชร์ความทรงจำย่านตอกย้ำให้เจ้าสั่งอายคงเหลือแค่ทางสุดท้ายโอ้คือโพสต์บนไทม์ไลน์อายว่า ขอแท็กแฟนเก่าอยากถามข่าวเจ้าเป็นจังใด คนที่เจ้าตามไปเขาเบิ่งแงงดีบ่ลาอายยังห่วงใยอายยังคิดฮอดทุกเวลาทักอายมาแน่เด้อลา หากโพดอายโชว์หน้าวอ โอ้ โอ้ เฟซเตือนมือนี้มันจี้ใจให้อายคิดฮอดอยากสิกลับไปกอดพลำพลอดน้องได้คือเก่าแต่สิ่งที่อายเฮ็ดได้ตอนนี้คือกอดความเหงาเฟซเตือนความจำภาพเก่า ตอกย้ำว่าเฮาแค่เคยหากัน โอ้ ขอแท็กแฟนเก่าอยาก ถามข่าวเจ้าเป็นจังใด คนที่เจ้าตามไปเขาเบิ่งแงงดีบ่ลาอายยังห่วงใยอายยังคิดฮอดทุกเวลาทักอายมาแน่เด้อลา ขอแท็กแฟนเก่าอยากถามข่าวเจ้าเป็นจังใด คนที่เจ้าตามไปเขาเบิ่งแงงดีบ่ลาอายยังห่วงใยอายยังคิดฮอดทุกเวลาทักอายมาแน่เด้อลา หากบ่ได้โชว์หน้าวอ โอ้ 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 ขอแท็กแฟนเก่าอยากถามข่าวเจ้าเป็นจังใด คนที่เจ้าตามไปเขาเบิ่งแงงดีบ่ลา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับเจ๊ปุ๊กครับ
สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีก่อนนะคะเจอกับพวกเราเช่นเคยในรายการซุปเปอร์ลูกทุ่งอรินดาคุปติธรรมกุลค่ะ
จ้า และผมธนกรมหาวิทูลนะฮะสัปดาห์นี้เราเรียกได้ว่าไปฉกตัวผู้ชายคนนี้
ใช่ชีวิตเขาน่าอิจฉานะคุณตอนเนี้ย
ไม่ใช่ตอนนี้ผมอิจฉาเขาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่รู้จักกับเขาแรกๆแล้วว่า
<chuckles> ใช่ แล้วตอนนี้เขาก็เริ่มแบบมาทำเกษตรกรรมศึกษาทำนู่นทำนี่มากมายแต่ที่แน่ๆ
อืม ครับ
หลักๆคือเรื่องของการร้องเพลง
จ้า
อันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราคิดถึงแล้วก็ต้องบอกว่าแขกรับเชิญวันนี้เขาปล่อยซิงเกิลมาให้พวกเราหายคิดถึงกันด้วยเดี๋ยวขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
อืม ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ปุ๊กกี้แล้วก็แฟนคลับแฟนเพลงทุกท่านนะครับ ทาง
โอ้ย
ซุปเปอร์ลูกทุ่ง
เดี๋ยวโอ้ถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆนี่ตีนะเนี่ย
โอ้สมอง ครับ ครับผม
วันนี้สัมภาษณ์หลายรายการหลายรายการ
ลืมแบบ ลืมเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนหลุดออกมาจากเขาเรียกอะไรนะหลุดออกมาจากโลกบันเทิง
สารระบบวงการ
เข้ามาใหม่ก็เลยแบบอาจจะเบลอๆนิดนึงนะครับผมก็สวัสดีครับแฟนเพลงชาวซุปเปอร์ลูกทุ่งทุกท่านนะครับผมวันนี้ต้าร์
อืม ครับผม
ตจว.มาตัว นะครับยังมีชีวิตอยู่นะครับผม
<laughs> ยังมีชีวิตไม่พอปล่อยซิงเกิลล่าสุดมาสนุกสนานด้วยให้พวกเรา
อืม
ครับผม
ได้ฟังกับเพลงที่มีชื่อว่า
รักแอนเมาครับผมรักแอนเมาครับ
เดี๋ยวนะมันมีที่มาที่ไปอะไรยังไงเกี่ยวกับตัวเองเหมือนเพลงก่อนๆหรือเปล่าหรือ
ครับ ก็
อะไรก็ไม่รู้มาดลจิตดลใจให้ฉันใช้ชื่อเพลงแบบนี้
ค่ะ
<laughs> คือก่อนหน้านี้นี่จะเป็นชื่อ เมาบ่เศร้าเจ็บ
อืม
ภาษาอีสานนิดนึงบ่เศร้าเจ็บนะครับแล้วทีนี้พอเปิดให้ผู้จัดการฟัง
อืม
อืม
ผู้จัดการกับพี่หยกลูกหยี
ครับ
นะครับพี่หยกลูกหยีคนที่เป็นซุปเปอร์สแต็กที่กินอาหาร
ค่ะ
คาวๆอาหารดิบๆอะครับ
ที่เอาปลาไปแหย่ในรังมดแดงอะที่เป็นกระแสอยู่ทั่วประเทศอะ
ครับผมมันนั่นแหละก็คือทำงานด้วยกัน พอพี่หยกฟังแล้วก็ว่าโอ้ยเอานี่เอารักแอนเมาเลยนี่จังหวะ rock and roll นี่ความรักกับความเมา มันมาอยู่ด้วยกันในเพลงนี้ก็เป็นรักแอนเมาเลยนะครับผมก็เลยอ่ะรักแอนเมาก็รักแอนเมาครับต้องขอบคุณพี่หยกด้วยที่แต่งชื่อเพลงให้ด้วยครับผม
อืม
เพลงนี้ก็เกี่ยวกับนี่แหละ คือความรักเนี่ยบางครั้งมันก็ต้องใช้เนี่ยแอลกอฮอล์หรือนะความเมาเข้าไปช่วย นะครับเพื่อที่จะทำให้ เราลืมความเจ็บปวดนะครับ บางมันก็จะลืมนะแต่ลืมอาจจะลืมชั่วคราวชั่วขณะแต่ว่าความเป็นจริงแล้วลืมไม่ได้นะครับผมก็เลยว่า
อืม
นะอย่างน้อยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามัน ได้ลืมไปบ้างครับผมมันความเจ็บปวดของความเวลาที่รักที่ไม่สมหวังนี่มันทรมานจริงๆครับก็เลยเอานี่แหละครับเพลงความรักกับความเมามาผสมกันครับ
อ๋อ คือเขาหมายถึงว่าเวลาเราเจ็บปวดปุ๊บให้เอาแอลกอฮอล์มาฉีดใช่ปะ
โอ้เข้ากับสถานการณ์เดี๋ยวคนละแอลกอฮอล์
อ๋อเอาคนละแอลเราก็นึกว่าเขาทำเพลงตาม
อันนี้แอลกอฮอล์กินไม่ใช่เอทิลที่มาฉีด
อ๋อ อ๋อ เออเราก็ซื่อเห็นกระแสมานึกว่าต้าพูดถึงแอลกอฮอล์ฉีด
อืม
<laughs> ก็โอ้ยเดี๋ยวจะตกเก้าอี้เดี๋ยวนะครับ
<laughs> ศิลปินสงสัยไม่ได้เข้าสื่อนาน
เออ ไม่ได้เข้าวงการนานพักหายห่างหายไปจากการสัมภาษณ์ห่างหายไปจากวงการทีวีเนี่ยครับประมาณนานขนาดไหนเอ่ย
ใช่ครับ ก็เกือบ ปีแล้วนะครับเนี่ย เกือบปีแล้วครับผม19เนาะ19 2000นี่ 2020นะครับ
อืม
21
21แล้ว
นั่นแหละครับ21แล้วครับ2021แล้วก็ปีกว่าๆแล้วครับผม
อืม
ช่วง2020นี้ก็เหมือนกับ
<laughs>
วิ่ง วิ่ง จากเหนือไปอีสานจากอีสานไปภาคตะวันออกวิ่งหนีโควิดเวลาที่เขาจะล็อกดาวน์อยู่ฝั่งนู้นผมต้องออกจากฝั่งนู้นลงฝั่งนี้
อา
<chuckles> คือมันเป็นช่วงนั้นได้เห็นข่าวที่มันจะมีล็อกดาวน์กันบ่อยๆไหมครับ
อือๆๆๆๆๆ
นั่น คือพอจะได้ยินข่าวว่าล็อกดาวน์ชลบุรีปุ๊บผมต้องออกจากชลบุรีมาอีสาน
อืม
อีสาน มีล็อกดาวน์แถวอีสานผมก็ขึ้นมาทางเหนือ
อืม
นะแต่เราก็มากักตัวเหมือนกันนะครับกักตัว14วัน
คือเราไม่ได้หนีในแบบที่เหมือนกับว่าเก็บข้าวเก็บของหนีเจ้าหนี้ตอนกลางคืนไม่ใช่อย่างงั้นแต่คือเราทำตามมาตรการและขั้นตอนของภาครัฐ
กักตัวครั้งแรก ใช่ครับ ทำตามมาตรการ ทุกอย่างเลยครับผมแต่ว่าเราก็คือพยายาม
อืม
save แบบ หาพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุด
อืม
ที่เราอยู่แล้วเราจะไม่แบบเหมือนโดนกักขัง เราได้มาอยู่ในที่โล่งๆบ้างครับถ้าอยู่แถวชลบุรีนี่โดนกักแบบว่าทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผม
อืม
<chuckles> หนักที่อยู่ชลบุรีครับผม
อืม
เอาล่ะแต่วันนี้ก็ยังอุตส่าห์สถานการณ์เป็นแบบนี้
อืม ถูกต้อง
ก็ยังทำผลงานดีๆมาให้พวก
ครับ
ถูกต้อง
เราหายคิดถึงกันอย่างที่บอกเพลงนี้เป็นเพลงสนุกสนานด้วยแหละถึง
ใช่
อืม
แม้จะ
คือชื่อและเบื้องหลังมันไม่น่าสนุกสนานนะอย่างที่ต้าเล่าอะนะ
ครับ
แต่ทำไมกลับกลายเป็นเพลงมันกลายเป็นเพลงจังหวะ
มัน
Rock and Roll สนุกสนานอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเวลาคนเมาเนี่ย
อืม
ผมจินตนาการว่าเวลาคนเมาเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีแบบได้สนุกสนานได้เต้นได้อะไรต่างๆผมก็เลยเวลา เราจะร้องเพลงเนี้ย ในสถานการณ์ที่แบบว่าสนุกสนานเนี่ยมันก็สามารถร้องไปด้วยเต้นไปด้วยได้แล้วก็ ดื่มด่ำความเมาไปด้วยได้นะครับดื่มไปเจ็บเมามาจากความรักมาเมากับไอ้
อืม
ความสนุกสนานตรงนี้ไปด้วย มันก็ผสมผสานกันนะครับในเรื่องของอารมณ์เนี่ยผมว่า มันก็เลยดีไซน์ออกมาให้มันเป็นจังหวะสนุกสนานนะครับดีไซน์ว่าเอาไว้เต้นหน้าเวที เวลาคือไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นเวทีเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับแต่ว่า
อาๆๆ
เราก็สร้างงาน รองรับไว้ด้วยนะครับผมก็จะ
อืม
ประมาณนี้นะครับวางโครงเพลงคร่าวๆประมาณนี้ครับ
ก็คือแทนที่อกหักรักคุดฉันจะไปนั่งเศร้านั่งเมานอนกอดขวดเหล้า
ใช่
กลับกลายมาเป็นสนุกสนานดีกว่า
ใช่ครับ ใช่เต้นไปด้วยแล้วก็ อะไรประมาณนี้ครับคือบางครั้งก็
เออ
มันก็สามารถเป็นไปได้หมดในเรื่องของทางดนตรีเนาะบางที ด้วยจังหวะดนตรีมัน มาอยู่ในท่วงทำนองของความเศร้าเนี่ย
อืม
มันก็จะ เหมือนขอแท็กแฟนเก่าอะ
อืม
ขอแท็กแฟนเก่ามันก็ ของคนคิดถึงแฟนมันก็รู้สึกเจ็บๆนะบางทีเราคิดถึงแฟนเก่าแต่มันก็สามารถเต้นได้เวลาร้องก็ร้องสะใจครับแบบ เออครับมันได้ปลดปล่อยเต็มที่ครับไม่ใช่ว่าอัดอั้นแบบว่า ยิ่งเจ็บยิ่งนั่งยิ่งเจ็บยิ่งทรมานยิ่งอัดอั้นแต่ว่าเวลามาร้อง ความเอาทุกข์เอาความทุกข์ความเจ็บปวด ในหัวใจเราออกมาเต้นสนุกสนานได้ปลดปล่อยมันก็ออกมาเป็นเพลงนี้ครับผม
คำว่าปลดปล่อยหมายถึงตัวเขานะเพราะว่าเวลาเขาปลดปล่อยหน้าเวทีเขาชอบกระโดดลงมาจากเวทีด้วยนะ
อืม
เขาเป็นคนที่ไปคอนเสิร์ตกันบ่อยมากต้า
อา
ตจวกับเราไปคอนเสิร์ต
อาๆๆอาๆๆ
ร้องเพลงเร็วทีไรกระโดดลงมาบนเวทีกระโดด
ใช่
กระโดดลงมาจากเวที
ลงมา จากเวทีฉันละกลัวกลัวตอนขึ้นไปเวทีแล้วเสื้อผ้ามาอยู่ไม่ครบมากเลย
เดี๋ยวมันอะไรจะขนาดนั้น
<laughs>
คือคุณก็จะเต็มที่กับทุกๆคอนเสิร์ตอะเนาะ
ลง
อืม
<chuckles> มันก็แล้วแต่คอนเสิร์ตครับคอนเสิร์ตไหนที่มีพอมีพื้นที่ว่างเราก็กระโดดลงไปครับ <laughs>
<laughs> พื้นที่ว่าง แล้วใช้เยอะด้วย
<chuckles>
เป็นไงคะคิดถึงเวทีมากน้อยแค่ไหนคะต้า
เออ
โอ้คิดถึงเวทีมากครับ ทุกวันนี้คือผมไลฟ์สดทางเพจตอนเย็นนะครับ
ค่ะ
4-5 เย็นแล้วก็มี TikTok
อืม
นะฮะคือไลฟ์เพจเสร็จก็ต่อด้วย TikTok
เออ
ครับ
กลายเป็นว่าหลังๆแฟนเพลงทาง TikTok เนี่ยเยอะมาก
เอ
อืม
แสดง
อๆๆ
เริ่มมาเล่น TikTok กันเยอะพอสมควรครับแฟนเพจผมแบบเอ้าหายมาอยู่ฝั่งนี้หมดเลย ผมก็เลยว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวถ้าใครติดตามหรือใครเล่น TikTok ก็ มาฝั่งนี้นะเดี๋ยวผมมีไลฟ์สดทาง TikTok ต่อเขาก็กระโดดตามมานะกระโดดตามมามาให้ของขวัญให้ ดอกกุหลาบบ้างให้ไมค์ให้อะไรบ้างต่างๆที่เป็นของขวัญทาง TikTok นะครับ
ค่ะ
นั่นแหละก็ ตอนมันเป็นกลายเป็นช่วงที่ผมได้ปั้น TikTok พอดีเลยครับช่วงนี้
ค่ะ
อืม
คนก็เริ่มติดตามเยอะพอสมควรครับ ทาง TikTok นะ
เราไลฟ์ทุกวันไหมคะ TikTok นี่ไลฟ์ทุกวันไหม
ถ้าเกิดว่าไม่ติดอะไร ถ้าเกิดไม่ติดฟ้าติดฝนพายุเข้าแรงต่างผมก็จะลงทุ่งนาไปไลฟ์ตลอดใช่ครับ
อืม ทุ่งนาด้วย
เดี๋ยว
เพราะว่าบรรยากาศ
<chuckles>
เดี๋ยวนะคือตอนนี้ห้องอัดของเรานี่กับไอ้เวทีคอนเสิร์ตของพี่ต้านี่รู้สึกว่าจะ
ใช่
กระจายไปทั่วเดี๋ยวก็หน้าบ้านบ้างเดี๋ยวก็ในสวนบ้างเดี๋ยวก็ทุ่งนาบ้าง
ครับ ใช่ มันจะเป็น feel แบบผมเป็นคนชอบธรรมชาติ
อืม
และเวลาไลฟ์สดเนี่ยบางครั้งเนี่ยผมต้องไปเปลี่ยนคลื่นโทรศัพท์เลยนะ
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยผมใช้โทษนะครับบอกได้ไหมเป็นชื่ออะไรไม่ได้
เออๆค่ะ
อ่าค่ายสีก็พอครับสีของค่ายก็พอครับ
ใช่ไหม <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับก็คืออีกคลื่นหนึ่งเมื่อก่อนผมใช้คลื่นหนึ่งแล้วทีนี้พอมาไลฟ์แถวนี้ทำไมคลื่นมันสะดุด
อา อืม
ผมก็เลยกลับเปลี่ยนเลยผมก็เลยบอกว่าตอนเนี้ย ผมเวลาไลฟ์สดเนี่ยมันคลื่นมันสะดุดมาก
อืม
เนี่ยเวลา มันกระตุกมันเขาเรียกอะไรมันดีเลย์
อืม
อาๆๆ
เยอะ แล้วทีนี้ผมก็ไปใช้อีกคลื่นหนึ่ง คลื่นนี้แบบแค่สองแค่3ขีดเขายังไลฟ์ป๋อเลยอะสบายเลย
อืม
แค่3ขีดนะครับไม่เต็ม4นะครับผมก็โอเค
อืมนี่
ก็เลยใช้นี่มาครับแต่ก็ยังไม่
ข้างหลังมีเอฟเฟกต์ดูดเสียงด้วย
ได้จ่ายค่าไอ้นี่เขาอะไรอ่ะ
ยังไม่ได้ไก่ใส่
ค่ารายเดือน
<chuckles>
<laughs>
ไม่ต้องบอกขนาดนั้นก็ได้ <chuckles>
เออๆๆนั่นก็คือเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งช่องทางในการที่
ครับผม
อืม
เราจะมาพบปะแฟนๆอะเนาะแทนที่เราจะได้ไปเจอกัน
อืม
ใช่
หน้าฮ้านในเวลานี้เนาะ
ใช่ครับหน้าฮ้านแบบไม่มีเลยแล้วก็ที่ต่างเป็นทุ่งข้าวเป็นคนฟัง
<laughs>
อืม
เราเถียงนาเป็นเวทีอะไรพวกนี้ก็
อืม
สนุกกัน
เริ่มเข้า
ครับผม
concept เหมือนเพลงยุค90น่ะนกแลอะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ใช่ครับอยู่กับธรรมชาติ
อา อา
<chuckles>
มาๆๆๆกลับมาพูดถึงเรื่องผลงานเพลงหลังจากที่เราได้ concept แล้วว่า ฉันไม่อยากที่จะเป็นเพลงอกหักที่นั่งเศร้า
ครับ
ฉันไม่อยากได้เป็นเพลงอกหักที่จะต้องมาทุกข์ตรม
ครับ
มันเริ่มต้นใครเป็นคนแต่งเนื้อให้ครับหรือว่าพี่ต้าเป็นคนแต่งเอง
ผมแต่งเองหมดเลยครับก็แต่งเนื้อร้องทำนองเอง
อืม
ทีแรกก็เป็นเนื้อร้องทำนองแบบเศร้าๆนิดนึง
อืม
แต่ว่าพอลองขยับจังหวะแล้วลองร้องตามดูมันก็เข้าปากครับผมก็เลยว่าอ่ะนี่แหละเอาจังหวะนี่แหละ
อืม
แล้วมาเลยก็เลยแบบสบายๆ ก็เลยลองส่งดนตรีนี้ไป ให้อาจารย์ อานนท์เชื้อบุญมานะครับทำให้ก็เลย อ่ะอาจารย์เอานี่แหละจังหวะนี้เลยครับ
อืม
ชอบจังหวะนี้แหละเอาเผื่อคือมันจะมีท่าเต้นแบบ เต้น
<laughs>
ขาโยกอะไรต่างๆเนี่ย ให้มันได้อย่างนี้นะอาจารย์ คือจะ ประมาณนี้ครับผมก็เลยอ่ะโอเค
อา
ลองตีจังหวะแล้วก็ลองเต้นเข้าดูอ่ะโอเคอาจารย์เอาจังหวะนี้แหละนะครับ ก็เผื่ออนาคตเราได้เล่นบนเวทีเราก็จะได้มีเพลงเร็วเพิ่มขึ้นในการที่จะเล่นสดกับแฟนเพลงครับ
ท่าเต้นของเขาเมื่อกี้ถ้าตอนเมานี่มีสิทธิ์โดนเลยนะ
<chuckles> โดนอะไรครับ
โดนช่วงล่างเนี่ยแหละ
<chuckles>
<laughs> คือมันกวนมากเลยไง
โดนติ๊บนะครับ
เรียกได้ว่าดูดเต็มที่
<laughs> คือมันกวนมากเลยไง <laughs> เป็นท่าแบบกวนๆเนาะ
มันเป็นท่าของวัยรุ่นครับท่า
เออวัยรุ่น <laughs> เออ
อืม อาๆ
โดนหน้าโดนจริงเหรอ
ดูดใช้ได้ดูดใช้ได้ มีแรงดึงดูดดี
ครับผม
<laughs> เออเดี๋ยวไว้ไปลองของจริงดูนะ
<chuckles>
ได้ครับมีติ๊บเดี๋ยวมีติ๊บให้เขาบอกว่า
<laughs> เออ
<chuckles>
แล้วเป็นไงคะแฟนๆได้อ่านคอมเมนต์ไหมคะหลังจากปล่อยเพลงไปแล้ว
เออ อืม
เข้าไปอ่านพอสมควรอยู่ครับแต่ว่าเพลงนี้ผมว่ามันคือบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะ ด้วยเนื้อหาของเพลง
อืม
ค่ะ
หรือด้วยดนตรีอาจจะเหมือนกับ ยุคนี้อาจจะยังไม่ใช่หรือเปล่าอะไรผมก็เข้าไปดูคือคนก็ยังเข้าไม่ถึงในจุดนี้อยู่
ไม่
ก็
อืม
ไม่ใช่
เหมือนได้ทดลองนะ
คนเขามองแต่นางเอก
ครับเขาก็จะมองแต่นางเอกใช่ครับ
อา
<laughs> เอ๊ะหมายถึงคุณหรือเปล่าคะ
เขาไม่สนใจนักร้อง
เขาไปนั่งอ่านคอมเมนต์อยู่มีแต่คนถามถึงว่าอยากได้วาร์ปนางเอกนางเอกคือใครอะไรยังไงมากกว่าพูดถึงชื่อเนื้อเพลงตัวเพลงอีก
อยาก <chuckles> เขาขอวาร์ปนางเอกใช่ไหมครับผม
อา
เออเดี๋ยวต้องไปเปิดวาร์ปนะ
ได้ครับ
อา
ต้องไปเปิดวาร์ปซะหน่อยแล้วนะครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครคิดถึงพี่ต้าเนาะก็สามารถไปติดตามซิงเกิลล่าสุดเลยรักแอน
ครับ อืม
ครับ
เมาใช่ไหม
อืม
พี่ต้าคะแล้วตอนนี้ชีวิตนอกเหนือจากเนี่ยแหละทำผลงานเพลงออกมาให้เราได้ฟังมีไลฟ์สดผ่านแฟนๆแล้วเป็นไงในเรื่องของปลูกพืชผัก
ครับ ครับ
อืม
สวนครัว ตอนนี้ได้ทำอะไรนอกเหนือจากตรงนี้งานเพลงบ้างคะ
อืม
ตอนนี้ก็ได้โอกาสได้กลับมาดูแลต้นไม้ที่เราปลูกไว้เมื่อ2
ครับ
ปีละนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นลำไยมะม่วง
ค่ะ อุ้ย
ไผ่
อืม
แล้วก็มีพวก อะไรอ่ะกระท้อนโอ้เยอะเยอะครับปลูกคือผมพยายามปลูกให้มันผสมผสานในสิ่งที่เราอยากจะกินน่ะผลไม้ที่เราอยากจะกินน่ะ เอาไว้ในสวนเราเดินไปตรงนี้ได้กินในนี้เดินไปตรงนี้ได้กิน
อืม
มังคุดเดินไปตรงนี้ได้กินเงาะนะครับเงาะลงไป10ต้นตอนนี้เหลือต้นเดียว
อ้าว
อันนี้เข้าใจ
<laughs> แต่ว่า
ทำไมอะ
คือ
อาจจะด้วยสภาพอากาศด้วยหรือเปล่าไม่รู้
อืม
ค่ะ
แต่ว่าลำไย เกิดทุกต้นนะครับ
อืม
มันคือสภาพอากาศของโซนเนี้ยอาจจะเป็นแบบลำไยดี
อืม
ครับแล้วก็มี
อืม
ไผ่นี่ปลูกเข้าปีที่2อู้ได้กินตลอดเลยแม่ก็ไปขุดไปเอามาเขาเรียกอะไรอ่ะ
หน่อไม้
มาแกงกิน
โอ
อา
อะไรต่าง
้
ๆก็ผมจะมีมุมเขาเรียกมุมต้มยำวันนี้เราอยากจะกินต้มยำใช่ไหมเดินไปมุมนี้เลยมีพริกมีตะไคร้
อืม
มี ใบมะกรูดมีมะนาวจะเป็นแบบทำเป็นมุมไว้ แล้วก็มีมุมป่าสร้างป่าตัวเองด้วยปลูกพวกไม้พะยูง
อืม
ไม้ อะไรมามีอะไรพวกมะค่าอะไรเป็นป่าใช่ครับ
ไม้ยืนต้น
ทำเป็นโซนๆโซนๆไหมครับ
อืม
ก็เหมือนกับเราอยากจะ ลองให้มันทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเผื่ออนาคต วางแผนไว้ว่าถ้าเราแก่ตัวไปเราได้มาอยู่ตรงเนี้ยเราก็แบบ สบายๆ เหลืออย่างเดียวคือเดี๋ยวขุดสระครับในสวนขุดสระแล้ว ครับผม
เลี้ยงปลาอย่างงี้เหรอ
บรรยากาศดี อากาศดีใช่ครับขุดสระปลาครับผมบ่อปลา
โอ้เป็นชีวิตที่น่าอิจฉามากเลยอะ
ครับ
อ้อเดี๋ยวนะทั้งหมดนี่มันอยู่ในพื้นที่ขนาดไหนครับฟังดูแบบว่า ต้นไม้หลายชนิดมากแล้วก็ต้นไผ่มีมุมนู้นมุมนี้มุมนั้น
5ไร่ ครับ อยู่ในพื้นที่5ไร่
โอ้โฮ
ครับผม ก็
เลิศ
ทำให้มัน เป็นโซนชีวิตอะผมว่าโซนเนี้ยมันเป็นโซนชีวิตของเรา
อืมๆ
ก็ปลูกเผื่อไว้ว่าอนาคตถ้าเกิดว่า มันสามารถทำเป็นร้านกาแฟได้ด้วยนะครับอนาคตเนี่ย
โอ้ จริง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 
แต่ถ้าเรามีทุกอย่างอยู่แล้วเนี่ยแล้วมีมุมกาแฟทำจุดนู้นจุดนี้นั่ง
อืม
นั่ง จิบแล้วก็มีทางเดินโอ้ผมว่าสวยงาม วางแผนคร่าวๆอยู่
เสร็จสักพักพี่ต้าก็จะปลูกกาแฟ
แค่
เสร็จแล้วก็เด็ดจากต้นมาคั่วเมล็ดกันตรงนั้น
คั่วเมล็ดด้วยคั่วด้วย
ใช่ใช่ใช่แต่ว่ากาแฟเนี่ยลองปลูกไปแล้วเขาตายหมดเลยสภาพอากาศยังไม่ได้ครับ
อ๋อไม่เป็นไรลองผิดลองถูก
ไม่เป็นไรกรุงเทพผมยังปลูกได้เอามา5ต้นเหลืออยู่2
ครับ เอาเลย
เออมันไม่น่าง่ายเนาะใช่ไหม
อะไรครับ
อืมต้องอาศัยร่มไม้เยอะๆครับกาแฟต้องอาศัยร่มเยอะ
คือ ใช่ ใช่ต้นกาแฟต้องอยู่ใต้ต้นไม้เขาแต่ตอนนี้ต้นไม้ผมมันยังไม่โตมากมันก็เลยยังเกิดครับผมเดี๋ยวถ้ามี
ๆอืม อืม ลองปลูกในบ้านก็ได้ครับข้างหลัง
เดี๋ยว ใช่ใช่ครับผม
อะ
แต่นี่ก็
มองไม่เห็นกัน
เป็นวิถีชีวิตที่มีความสุขเนาะอืม
อืม อ่ะสุดท้ายแต่ไม่ได้ท้ายสุดครับขอให้พี่ต้าฝากผลงานหน่อยครับผลงานเพลงของต้าตจวกับเพลงใหม่และเพลงอื่นๆและช่องทางการติดต่อสื่อสารครับ
ใช่
ครับผมก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับที่ยังคิดถึงกันอยู่นะครับผม <laughs>
คิดถึงตลอดแค่เราไม่มีโอกาสเจอกันแค่นั้น
ใช่โอกาสแต่ว่าก็ ความคิดถึงนี้ก็อยากให้ เอาความคิดถึงดีๆเนี่ยส่งบอกว่าให้ทุกคนดูแลสุขภาพแล้วก็ให้ทุกคนแบบ ผ่านพ้นวิกฤต เลวร้ายผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปได้อย่างปลอดภัยทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนแบบว่าถ้าไม่มี อะไรที่จะมาช่วยแบบว่า ให้มีความสุขก็เข้าไปฟังเพลงของต้ารีวอนะครับฟังแล้วมีความสุขอย่างแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็น
<chuckles>
ทางช่อง YouTube นะครับผมต้ารีวอแล้วก็มี TikTok ด้วยนะครับไลฟ์สดเกือบทุกวัน
อืม
นะครับถ้าไม่ติดก็มีเพจต้ารีวอนะครับฝากผลงานทุกๆผลงานเพลงที่สร้างออกมานะครับผมอาจจะ ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่ยังไงก็ต้ารีวอก็จะสร้างงานมาฝากพี่น้องแฟนเพลงตลอดนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพทุกคนด้วยนะครับผม ครับ
ครับผมก่อนจะจากกันไปฮะขอสักท่อนหนึ่งสดๆหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ ได้ครับ
เดี๋ยวเราเตรียมเต้นท่าเขากัน
บิดมอไซค์มาร้านขายของชำจอดรถเอาไว้นาน
หน้าโดนไหม
ฮะ
หน้าโดน
อันนี้ยังไม่โดนนะโดนแล้วพี่ต้าเต้น
แล้วยัง ออก มาซื้อ ลีเอาไปล้างความเจ็บปวดบ่หูต้องใช้จากขวด จังสิล้างเจ้าจากใจ ประมาณนี้จังหวะ
อืม ส่วนใครที่อยากจะรู้ว่านางเอกเป็นใครอะไรยังไงก็เข้าไปดูได้ใน YouTube
ใช่
<laughs>
อืม
เข้าไปดูใน YouTube ได้เลยนะครับ
search หาคำว่ารักแอนเมาก็จะเจอเพลงใหม่ของต้าตจวนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ต้ามากนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับรายการ
ฮะ ขอบคุณ ครับขอบคุณ แฟนคลับแฟนเพลงชาวซุปเปอร์ลูกทุ่งทุกท่านขอให้มีความสุขมากๆครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็ทุกคนวันนี้ขอให้มีความสุขครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมมีโอกาสเราจะได้คุยกันใหม่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อืเรียกได้ว่าใช้ชีวิตได้น่าอิจฉามาก
ใช่จริงๆแล้วนักร้องหรือว่าศิลปินเนี่ยเขาจะมีมุมนี้กันเกือบทุกคนเนาะ
อืม ถูกต้อง
เพราะต้องบอกว่าศิลปินส่วนใหญ่ที่เข้ามาทำงานเพลง
อืม
ก็จะมีบ้านเกิดอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
แล้วก็มักจะมีพื้นที่
อืม
สุดท้ายพอเวลาทำงานอยู่ในแสงสีเยอะๆ
อืมๆๆๆ
เขาก็ต้องการมุมแบบเนี้ย
ถูกต้อง
ค่ะ
คือหลายๆคนเขาก็จะต้องทำงานเก็บตังค์เพื่อไป
เออ
หลายๆคนใช้ชีวิตบั้นปลายให้ดีขึ้นเก็บตังค์ซื้อทงซื้อที่ปลูกผักปลูกหญ้าอะไรกันก็แล้วแต่อย่างพี่ต้านะครับก็คือเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่คุณผู้ชมหลายๆคนสามารถเอาชีวิตของเขาไปปรับปรุงและใช้กับชีวิตตัวเองได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะนะฮะก่อนจะจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนนะครับนั่นก็คือ True 5G อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา และในสัปดาห์หน้านะครับผมบอกเลยว่าศิลปินคนนี้หลายๆคนจะต้องคิดถึงผลงานเพลงช้าของเธอเพลงช้าของเธอออกมาทีไรจะบาดใจทุกทีนั่นก็คือเอิ้นขวัญวรัญญา
อืม
นะฮะ ก็วันนี้เวลาของซุปเปอร์ลูกทุ่งก็หมดลงแล้วนะฮะก่อนจะจากกันไปต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะฮะที่นั่งดูรับชมของเราอยู่ตอนนี้และผมธนกรมหาวิทูล
วรินดาคุปติธรรมกุลค่ะ
ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
บิดมอไซค์มาร้านขายของชำจอดรถเอาไว้หน้าร้านแล้วย่างไปกำคอขวดมาซื้อดีกรีเอาไปล้างความเจ็บปวดบ่ฮู้ต้องใช้จักขวดจังสิล้างเจ้าจากใจ เพิ่นบอกตอนเมาสิซอยเศร้าคิดมากมือนี้เป็นมืออกหักผู้สาวรักมีคนใหม่อยากลบอยากล้างลืมคนหลายใจลบเรื่องที่เจ็บข้างใน เลยต้องอาศัยดีกรี มือนี้อยากเมา สาดเหล้าเข้าลำคอ โอ้ละนอ คิดพ่อแต่หน้าเจ้า พอเมาก็บ่เศร้าเจ็บ มันยังเจ็บอยู่คือเก่า มันเจ็บตอนที่รินเหล้า หน้าเจ้าเขามาป่วนใจ ลองยกกระดกขวดความเจ็บปวดแพ้ทั่วร่างกายเมาแห่งคิดหอดเจ้าหลาย เมาสำใดก็บ่เศร้าเจ็บ เก็บขวดเหล้าบ่อยากเอามาดื่มเมาแล้วคิดว่าสิลืมมันแห่งเจ็บเติมลืมบ่ได้ต้องมีสติบริลักไผง่ายๆจดจำเอาคนใจร้ายคือเจ้าไว้เป็นบทเรียน มือนี้อยากเมา ส อาดเหล้าเขาลำคอ โอ้ละนอ คิดพอแต่หน้าเจ้า พอเมากับบ่เศร้าเจ็บ มันยังเจ็บอยู่คือเก่า มันเจ็บตอนที่รินเหล้า หน้าเจ้าเขามาป่วนใจ ลองยกกระดกขวดความเจ็บปวดแพ้ทั่วร่างกายเมาแห้งกินห่อเจ้าหลายโอ้เมาสำใดก็บ่เศร้าเจ็บเมาแห้งกินห่อเจ้าหลายโอ้ เมาสำใดก็บ่เศร้าเจ็บ มือนี้อยากเมา สาดเหล้าเขาลำคอ โอ้ละนอ คิดพอแต่หน้าเจ้า